ให้มาพูดใช่ไหม โอเค เอ่อ ก็ อยู่กันมา หกสิบปี แล้วก็ คบกันมาสองปีกว่า ก็มีแต่ไปวัดโพ ไปตีแบดมินตัน ไปตีปิงปองที่เสาชิงช้าขอดสว่างสว่าง แล้วก็อยู่กันมาหกสิบปี ก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณเฮียหยกนะ ที่ วันนี้ ให้ฉันน่ะได้มีลูกหลานที่ดีๆ นะ เรียนเก่งหัวดี ก็ดีใจอ่ะ มีลูกหลานดีก็กำไรแล้วนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ วันนี้นะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ที่รักฉัน และฉันก็รักแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเสมอมาค่ะ แล้วก็ต้องอดไม่ได้ที่จะพูดถึงคุณอำนาจนะคะ คุณอำนาจกับน้อยเนี่ยที่ดูแลฉันมาตลอด คอยพาไปหาหมอ คอยพาเฮียหยกไปหาหมอ เฮียหยกถึงรักษาตัวได้สิบกว่าปีค่ะ ดังนั้นต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ ป๊าป๊าผมคอยพูดเสมอว่าเวลาเจอคนไทยอย่าบอกว่าชื่อสุวิทย์บอกว่าเฮียหยก ถึงเขาจะรู้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะนะคะคุณภาคภูมิค่ะขอเรียนเชิญอีกครั้งค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะมีการสวดพระอภิธรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้ พร้อมกันสี่คนเลยไหมคะ ท่านที่สองนะคะคุณอำนาจและคุณอนุสาค่ะ อยู่หน้าพระองค์ที่สองเลยค่ะท่านที่สาม พรุ่งนี้นะคะก็จะมีการสวดอีกครั้งโดยที่โดยศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐนิวยอร์กชมรมแบดมินตันสมาคมชาวเหนือ สมาคม ผู้ประกอบการธุรกิจชมรมรักสุนทราภรณ์และสมาคมปากใต้นะคะร่วมกันเป็นเจ้าภาพในวันพรุ่งนี้ค่ะ คุณจันยาแจกแจกน้ำเลยค่ะ เอ่อที่กรวดน้ำที่กรวดน้ำ ขอเรียนเชิญกับนั่งที่นั่งค่ะ
อืม เอาญาติโยมเดี๋ยววันนี้พระท่านก็จะได้ ให้พรเนาะ ทุกคนทุกท่านเวลาพระท่าน กล่าวอนุโมทนาเป็นภาษาบาลีโยมก็ตั้งจิต ณ ห้วงน้ำที่ อย่างสมุทรสาครนี่เต็มด้วยชั้นใดบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายประกอบในวันนี้นะ ให้ดวงจิตดวงใจของคุณสุวิทย์นะครับสว่างไสวเหมือนพระจันทร์ ในในวันเดือนเพ็ญนะครับแล้วก็ทานที่เราทำในโลกนี้ก็ให้ไปสู่ในโลกหน้าคือส่งดวงวิญญาณของเยซูวิทย์นะครับที่เราตั้งใจมาส่งในวันนี้นะครับตั้งใจกรวดน้ำรับพรอีกที่หนึ่ง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิจตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถา โยมิมัจจันโต สัพพะโรโคมินาสตุ มาเตภวัตวันดารายโยสุขิติคายุโกภวะ อภิวาทนาสิเรสานิ
จังวุฒาปจายโน
จัตตารโอธัมมาวัฏันเตงอายุวันโนสุขัง ภาลังอัตตาสิเมงอากาสิเม ญาติมิตาจักจเม เปตานังดากินังดัจจามบุเปกตมนุสรัง นาเยรุนังวาโสโกวายามันปริเทวนา นาตังเปตานมัทายา
เอวังเตตันติยาตโย
อายัญจะโคดากินาดินาสังกามิสปฏิติตา เยคารตังอิตายาสาทานาโสปะกปเต โสญาติธัมโมจายังนิทัสสิโต เอตานัมพุชาจกตาอุรารา บารัญจาภิกขุนังมนุปดินัง โตเมยบุญญังปัสสตังอนัปกันเต รัตนตยา อุภาเมนารัตนตยเตยสา โลกาโรกาปยาเปราโสกาสันตุจปัตตวา อาเนกังอันตรายเปเมนัสสันตุอเสสโต ชัยสิทธิตนังลาภังโสทิภะกยัง
สุขังพลัง
สิริงอายุจวันโนจาโภคังมุทิจยสวา สัตวัสสะจอายุจาชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรังคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมทานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรังคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรังคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต แล้วขอแจ้งข่าว
ค่ะเชิญถ่ายรูปเลยค่ะ เดี๋ยวจะขอเก้าอี้ทางด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะขอเก้าอี้ทางด้านหน้าอ่ะช่วยช่วยจัดเก้าอี้หน่อยได้ไหมคะคุณผู้ชายทั้งหลาย อ่ะ อ่ะเอาเก้าอี้หันมาด้านนี้ค่ะ หันมาหาพี่ค่ะเพราะเอาเก้าอี้หันมาหาด้านพี่ค่ะ อย่า เพราะว่าให้ผู้ใหญ่นั่งแล้วก็ไม่งั้นถ่ายกันไม่หมด เดี๋ยวจะขอเข้ามาทีละกลุ่มนะคะ เซตแรกนะคะ ขอครอบครัวก่อนนะคะ ขอครอบครัวก่อนค่ะ